โอเคครับ เราจะมาสอนติดตั้งกัน ก่อนอื่นก็เข้าแอป แซด เอ นะครับ แอปแตกไฟล์ กดเข้าไป หลังจากเข้าแอปเสร็จ เราก็เลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลด โอเค ตัวนี้นะครับเนี่ยที่วงไว้ แล้วก็กดคลิกเข้าไป โอเคครับ แล้วเราก็มากดตรงที่ Mega Download นี่ครับ ตรงที่วง ก็กดเข้าไป อ่า เราจะเห็นได้ว่ามีสองไฟล์นี้ อ่า แล้วก็คลิกเข้าตรง Write เอ พี เค แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ จะตัดไปตอนที่ติดตั้งเสร็จเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นมากดคลิกหนึ่งครั้งตรงตัวตัว Data นะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์อันที่สาม อ่า ขั้นตอนนี้จะนานไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างไปดีกว่าตอนที่มันแตกไฟล์เสร็จ อ่า หลังจากที่แตกไฟล์เสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลบอันเดิมนะ พื้นที่เต็มละ อ่า หลังจากนั้น เรามากดคลิกค้างตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปรับ ตรงนี้ แล้วก็ย้อนกลับ เลื่อนลงมาแล้วก็ <coughs> เข้า Android Data แล้วก็กดวางนะครับ นี่สีเขียวเนี่ย กดวางไปเลย อ่า แตกไฟล์เสร็จ แล้วก็กดออกได้เลยครับ แล้วก็เข้าตัวแอป แล้วก็เราจะได้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่น เรามาตรงตั้งค่าก่อน แล้วก็เปลี่ยนชื่อ name ตรงนี้ เปลี่ยนไงก็ได้ครับ เอาเวน อเวนเจอร์หรืออะไรก็ได้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มากดตรงรายชื่อเซิร์ฟเวอร์ นี่ กดตรงนี้ แล้วกดเชื่อมต่อ ก็เข้าเกมได้ปกติครับ